โรงเรียนบ้านละกอ โรงเรียนคุณภาพชุมชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลศรีละกอ อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งหมด สิบเก้า คน นักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเก้า คน บริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีสัญญาเขียวปาน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายไตรรงค์ชาติวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านละกอใช้รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาภายใต้ Happy Model โดยว่าที่ร้อยตรีสัญญาเขียวปาน ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ออกแบบนวัตกรรมด้านการบริหารสถานศึกษา มีหลักการและแนวคิดจากการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน เป็นการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management ซึ่งได้นำทฤษฎีระบบหลักการวงจรเดมิง พี ดี ซี เอ และบูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไข มาเป็นฐานแนวคิดการบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านละกอ เป็นโรงเรียนคุณภาพชุมชน ระดับประถมศึกษา ซึ่งมีโรงเรียนเครือข่ายทั้งหมด หก โรงเรียน โรงเรียนบ้านละกอ ได้ดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณภาพชุมชน ตามนโยบายจุดเน้นของการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ดังนี้ ด้านความปลอดภัย Safety โรงเรียนบ้านละกอ ได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบ ที่ชำรุดให้มีความปลอดภัยใช้งานได้ โดยได้รับจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้อาคารเรียนมีความปลอดภัยต่อการจัดการเรียนการสอน มีการจัดซื้ออุปกรณ์เสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน ได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังความปลอดภัยในสถานที่ราชการ ตามแนวทางการบริหารจัดการความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center มีการจัดทำคู่มือมาตรการรักษาความปลอดภัยของนักเรียนในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการ และเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center อีกทั้งยังเสริมสร้างเกราะป้องกันจากภัยยาเสพติด โดยมีกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนได้รับความรู้ และภัยจากยาเสพติดทุกประเภท ด้านระบบประกันคุณภาพ Quality Assurance มีการดำเนินงาน สาม คิว โดยยึดรูปแบบตามการปฏิบัติงานแบบ พี ดี ซี เอ หนึ่ง Quality Control การควบคุมคุณภาพ โรงเรียนบ้านละกอจัดทำแผนประกันคุณภาพการศึกษา และพัฒนาระบบประกันคุณภาพเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สอง Quality Auditing ตรวจสอบคุณภาพ มีการวิเคราะห์มาตรฐาน ประเด็นพิจารณา กำหนดค่าเป้าหมาย และประกาศค่าเป้าหมายแต่ละมาตรฐานให้เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษา สาม Quality Assessment ประเมินคุณภาพ มีการประเมินผลและติดตามการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถาบันการศึกษา จากภายในและภายนอก มีการจัดส่งผลประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดเป็นประจำทุกปี ด้านหลักสูตรฐานสมรรถนะ Competency Based Curriculum มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรับกับแผนและนโยบายด้านหลักสูตรฐานสมรรถนะ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการพัฒนาครู Development of Teacher การพัฒนาบุคลากรเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญ ที่จะสามารถช่วยให้องค์กรขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางโรงเรียนบ้านละกอได้สนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษา เรียนรู้และพัฒนาตนเอง โดยการประเมินและวางแผนการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในบริบทที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ด้านการจัดการเรียนการสอน Learning Management โรงเรียนบ้านละกอได้จัดการบริหารจัดการศึกษา การจัดการเรียนการสอนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพชุมชน ด้วยนวัตกรรม เอส แอล ซี School as Learning Community โรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ รูปแบบการสอนแบบ Co five Step นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ แบบร่วมมือ ร่วมพลัง Collaborative Learning แนวการจัดการเรียนรู้ แบบเชิงรุก Active Learning เน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง Child Center ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อให้มีความสุขตลอดการเรียนการสอน และมีการพัฒนาตนเองให้เป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพ สอดคล้องกับการเป็นพลเมืองในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านการวัดและประเมินผล Measurement and Evaluation มีการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามความสามารถของนักเรียนในด้านต่างๆ โดยมีวิธีการที่หลากหลาย ซึ่งเกิดจากนักเรียนได้รับประสบการณ์ที่มีผลที่เกิดจากกระบวนการเรียนการสอน ที่จะทำให้นักเรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และทางโรงเรียนบ้านละกอได้จัดทำโปรแกรมสำหรับการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอีกด้วย ด้านการนิเทศกำกับและติดตาม Supervision Monitoring มีการจัดทำคำสั่งและตารางการนิเทศการจัดการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยคณะผู้บริหาร คณะครู และความมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง มีการกำกับและติดตามการศึกษาจากหน่วยงานต้นสังกัด ด้าน Big Data มีการจัดทำฐานข้อมูลโรงเรียน ข้อมูล โอ เบค ข้อมูลนักเรียน ข้อมูลสารสนเทศโครงการ มีแนวทางการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา หรือ ไอ ที เอ ออนไลน์ โรงเรียนบ้านละกอ ได้ดำเนินงานโครงการตามโรดแมปโรงเรียนคุณภาพชุมชน ตามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ เอ็ม โอ ยู ระหว่างโรงเรียนบ้านละกอ และโรงเรียนเครือข่าย อีก หก โรงเรียน โรงเรียนบ้านละกอ ต้องการยกระดับคุณภาพการศึกษา สร้างโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ สร้างความพร้อมให้เป็นโรงเรียนที่มีปัจจัยพร้อมในทุกด้าน มีห้องเรียนคุณภาพ มีสื่อการเรียนการสอนและเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ อาคารสถานที่มีมาตรฐานและความปลอดภัย พร้อมรองรับนักเรียนจากโรงเรียนเครือข่ายในการใช้ทรัพยากรร่วมกัน โดยเป็นไปตามความสมัครใจและความพร้อมของโรงเรียน